น้องกระต่ายตัวนี้เป็นลูกรักของสาวนางครับ แฟนผมเองครับ ในแต่ละวันน้องเขากินผักเก่งมากครับ ค่าผักของน้องเขาต่อวัน ประมาณ สี่สิบ บาทครับ หนึ่งเดือนก็ตกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ ค่อนข้างเปลืองเลยนะครับ กินเก่งขนาดนี้ถ้าไม่ปล่อยคงต้องเลี้ยงต่อไปครับ ดูทรงแล้วสาวนางคงไม่ให้ปล่อยหรอกครับ งั้นผมจะปลูกถั่วฝักยาวให้น้องเขากินครับ ผมจะปลูกรอบทรงพุ่มต้นไม้ที่ยังไม่โตครับ ตามวงน้ำสปริงเกอร์ที่รดต้นไม้นั่นแหละครับ เป็นถั่วแบบไร้ค้างครับ น่าจะได้หลายร้อยต้นอยู่ครับ ถ้าถั่วออกผลผลิตมา น้องกระต่ายคงได้กินอย่างสะใจแล้วครับ พื้นที่ที่ผมใช้ปลูกเป็นแหลมติดห้วยที่อยู่ท้ายสวนครับ วิวค่อนข้างสวยมากเลยครับ พูดมาซะเยอะงั้นผมกับบ่าวเนินไปเตรียมหลุมปลูกกันดีกว่าครับ ขุดกันอยู่หลายนานเลยครับ กว่าจะเสร็จ แต่ก็ยังไม่ได้ปลูกหรอกครับ หลังจากขุดเสร็จ เมล็ดพันธุ์ที่สั่งออนไลน์มายังมาไม่ถึงครับ พอวันที่เมล็ดพันธุ์มาถึง ก็ไม่ได้อยู่ทำครับ ต้องเดินทางไปธุระอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ คงต้องพึ่งพี่เทพอีกแล้วครับ งานยากๆผมให้พี่เทพทำเสมอครับ ฝากกดติดตามกดหัวใจกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ